สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมพบกับผมนะครับการคนเดียวเพิ่มเติมคือวันนี้เราจะมารีวิวหางคาเนกินะฮะก็ผมพูดสั้นๆเลยนะ หวังว่าผมจะไม่โดนฆ่าเหมือนรอบที่แล้วนะกำลังจะอัดคลิปเลยโดนไล่ฆ่าเฉย แล้วก็หลุดด้วย
ว่าอัปโหลดใหม่
ต้องไปถ่ายใหม่ก็คือคลิปนี้นี่แหละผมต้องไปถ่ายใหม่
เดี๋ยวทำเสียงเพลงเพิ่มเติมให้
ไม่ต้อง ตูดเด้ ลืมเลยเฮ้ยก่อน ร่างที่หนึ่งนะคะจะเป็นแบบนี้เลยเดี๋ยวผมให้ดูรอบๆก่อนนะฮะ มาการโจมตีปกตินะคะจะเป็นแบบนี้ เหนื่อยใจเลยฮะน้องๆว่า skill E นะจะเป็นแบบนี้ เป็นการตีรัวเลยนะครับผมคลิปนี้จะสั้นๆนะ มา skill ที่เราจะเอา skill นี้ไป test กับ bot ดีไหม โอเคไป test กับ bot ดีกว่า มานี่นะ skill ชึบชึบชึบก็ถือว่าดีนะskill R จะเป็นการสะบัดพวกว่า ครูเราโคตรนอน มารอ หามอนเกิด มันการสะบัดนะฮะ นะฮะอาจจะค้างๆนิดนึงนะท่านชม ใครที่โดนไปบอกเลยฮะแต่เล่นก็ไกลอยู่นะ
เล่นกับแมว
skill S จะเป็นการ นะตีอย่างแรง ว่า skill T นะฮะเป็นการป้องกันได้ โอ้ยอยากตายมาก อ่ะนี่ ร่างที่สองนะใช้ เดี๋ยวพาดู RC ก่อนนะร่างที่หนึ่งใช้0 RC เซลนะฮะร่างสอง10,000 RC เซล3ร่างที่สามนะใช้100,000 RC เซลถือว่าเยอะ โอ้ ร่างที่เท่าไหร่1 2 3ร่างที่สี่นะเป็นร่างหางตะขาบนะฮะใช้750,000โอ้โห แต่หนึ่งผมหาแทบตาพัง นะฮะ อ่ะโอ้โหร่างห้า KK2 นะฮะใช้5 ล้าน RC เซล เยอะโคตร อ่ะ PK คือร่าง7,500,000 RC เซลนี่ ผมใช้ auto click อะ auto click แทบไม่ได้ช่วยมันช่วยเยอะอยู่นะ auto click อะ ผมก็เคยสอนไปแล้วนะ มาโจมตีปกติคือแบบรัวมากอ่ะที่ผมเปิด auto click ให้ดู เนี่ยมันตีรัวมาก ถ้าเปิด auto click อะมันตีรัวมากร่างเนี้ยเหมาะกับการฟาร์ม RC มากสำหรับ auto click นะฮะ มา นี่นะก็จะเป็นสีหางก็อัปเกรดจากรอบที่แล้วนะ skill E นะจะเป็นแบบนี้ R ฝึกพุ่งมันจะปัดศัตรูกันเลยนะฮะ F พึบ ให้ นะ ก็อันนี้น่าจะมาตอนท้ายๆภาคหนึ่งนะฮะมา skill T ป้องกันนะฮะป้องกันได้เยอะมาก นะฮะแต่หางมันดูเหมือนปลาหมึกมากเลยสีของผมมันสีโคตรกระจอก ร่างสาม อุ้ยโคตรเท่ นะฮะรอบๆก็จะคล้ายๆแมงมุมที่มีสีขาวนะฮะป้องกันนะฮะป้องกันจะเป็นแบบนี้ โชว์ตุ๊ดตูดใส่นะเอ๊ะมันดูตูดสักที นะฮะนี่คือการโจมตีธรรมดานะฮะ โจมตีครั้งหนึ่งน่าจะ stun 1วินะฮะ cooldown ก็2วินะฮะ cooldown 2วิเนาะ1 2 3ถ้านับด้วย อันนี้มันน่าจะโดนรีใหม่นะฮะให้ cooldown 3วิหรอมั้ง2 ถึง 3วิอะ skill E นะฮะจะเป็นแบบนี้ จ้วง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 คือแบบโคตรรัวนะท่านผู้ชม เนี่ยรัวมากอ่ะ skill R เป็นแบบนี้ ชื่อ งง มันจะพุ่งเข้าไปสองครั้งนะไปเราไปทดลองกับบอกกันดีกว่า มา E จ้วงเร็วมาก อย่างที่ผมเห็นใช่ไหมฮะท่านผู้ชม ว้าว นะผมใช้โปรแกรมที่แบบมันสามารถหาเซิร์ฟเวอร์ Roblox ได้ผมก็ใช้ auto click นะ ตัวหางนี้โคตรไม่เหมาะกับ auto click อย่างแรงเลยฮะ เพราะว่าถ้าใช้ auto click นะบอกเลยว่าไม่ได้ฟาร์ม
ก่อนพอแล้ว
เห็นไอ้เขียวนั่นใช่ไหม นะโอเคผมขออนุญาตไม่ดูดศพนะฮะ
โอ้ ยมันหลุด
skill F นะฮะมาเดี๋ยวหาคู่ต่อสู้เหมาะๆหน่อย นั่นไง เอาทดลองกับมนุษย์ก็ได้นะฮะ skill F ไม่มี damage มันมี damage แหละแต่ damage เบามากนะฮะท่านผู้ชม เอ้ยไม่ค่อยมันก็เหมาะกับการฟาร์มบอสนะแบบ stun เนี่ย อันนี้นะก็ PVP นะ PVP อยู่ เพราะว่ามัน stun ได้ยังไงล่ะ ร่างที่สี่นะฮะชื่อ แมบนี่นะฮะจะเป็นหางตะขาบออกมาซึ่งถือว่าสีของผมนะหางตะขาบมันแบบเหมือนคริสตัลอะสำหรับผมนะ โอเคอยู่ถ้าเราใช้นานๆนะ cooldown มันจะโคตรนาน สั่น นี่คือป้องกันนะฮะ ถ้าป้องกัน ดีอยู่ อ่ะคิวปกติชึบ เงียบเงียบ นะ skill E นะฮะ E ปาก R สะบัดนะฮะ F พุ่งเข้าไปแล้วก็เอาหาง ทิ่มนะฮะอ่ะ skill E โอ้ยไกลมากไกลอ่ะไกลอ่ะไกลแบบไกลมาก อ่ะ โค้งสวยงามนะ อ่ะวู้แรงอยู่ F ป้าบ combo combo คือ อย่างนี้เลย นะฮะจะ combo กากๆหน่อยอาจจะอย่างนี้ นะ ต้องกดเร็วๆหน่อย ไปรีวิวร่างห้าที่ข้างบนกันเรื่อย มาฉัน ตา ถือว่าเป็นหางเริ่มต้นที่ดีนะฮะ ร่างห้า ร่างบาคังนะน่าจะมาภาค2ภาค3นะ มา โจมตีปกตินะถือว่าโจมตีเร็วมาก เปิด auto click ถ้าเปิด auto click นะมันเป็นอะไรที่โคตรเร็ว อันนี้เป็นหัวใจฮีท หางสองก็เหมือนกันนะมองขึ้นอย่างนี้เหมือนหัวใจอะสำหรับผมอะ ป้องกันถือว่าโอ้โหเองจะป้องกันอะไรหนาเนี่ยบักหำ มา skill E นะ E เหมือนมันจะ stun ด้วยแล้วก็ติดพิษด้วยอะผมไม่แน่ใจ นะฮะมันไอ้นี่ด้วยโอ้โห ทั้งมันติดพิษด้วยอะนะฮะ skill R นะจะเป็นการสะบัด ปาบแรงมากแรงนะแรงแรง up โห up เข้ากันได้แค่694มันแรงยังนะ skill F นะฮะ ปาบโคตรแรง ด้านสุดท้ายผมขออนุญาตไปรีวิวด้านบนนะฮะแล้วก็อาจจะหาคู่ต่อสู้มา PVP นะฮะ ด้านหกนะฮะชื่อว่า PK Ken นะฮะ PK Ken 1นะฮะ ใช้7,500,000 RC Cell นะฮะตาพังเนี่ยท่านผู้ชมแฮ่ ให้ใช้ auto click นะจะดีมาก แฟบอุ้ยเท่มากแต่ผมอยากได้สีดำดำขาวอะดำขาวเท่ดี ก็หรือว่าเป็น สีม่วงๆอันนี้มันออกชมพูชมพูไปหน่อยมันตุ๊ดไปหน่อย นะฮะมา โจมตีปกติ จบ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 นะฮะเป็นการโจมที่โง่มาก <laughs> ขอโทษขออภัยได้ท่านผู้ชม มาเป็นหางแมงมุมที่โคตรเท่อ่ะป้องกัน ไม่เคยเห็นท่าป้องกัน โอ้ย เบื่อ ผมรู้แล้วทำไมผมไม่อยากใช้หางนี้แล้ว <laughs> เพราะดูสีหางดิโอ้ย skill E นะ พุ่งเข้าไปแล้วก็เอา หางนั่นน่ะตรงเนี้ย ไอ้เง่งๆเนี่ยแทงนะโอ้โห โอ้โห ทำไมท่าดูหมดแรงอะ เนี่ย ร่างสุดท้าย skill E เหมือนแบบเหมือนมันหมดแรงไงก็ไม่รู้ จ้วงแค่เนี้ยจริงดิ
อืมปลั๊กจะต่อเลย
มา skill R นะท่านผู้ชมว่าจะเป็นโอ้โห อ่ะ ป้า มาดูกันนะคะว่า skill E จะมี damage ไหม จ้วง มีแต่เบาอ่ะ skill F ตานะแรงโคตร อ่ะอยู่นิ่งๆวับ ถือว่าแรงนะนะ อุ้ยเดินทางได้เลยนะ F E R นะฮะที่เดินทางได้คนเร็ว ป้าบ เอ้ยนี่ไงข้ามมาได้เลยว้าว ว้าวเฮ้ยถึงชิเค นะกระโดดขึ้น F อ้าวไม่ถึงละอะไรวะ พอรู้แล้วมันต้องใช้ยังไง ปีนบันไดได้ไหมเนี่ยโอ้ยปีนได้ ไหนดูท่าปีนสิ ท่าปีนเองดูโคตรบ้าเลย มานะชึบอยู่กลางๆนี้แล้วก็กระโดดสักหน่อยก็ได้นะฮะแต่ ผมอยู่เตี้ยไปหน่อยนะ ขออนุญาตหาคู่ต่อสู้นั่นไง เป้าหมายไอ้เขียวนั่นไหม ทำไมเองตัวเตี้ยจังอะ ป๊าบ ป๊าบ เองเต้เป็นมี damage เลยเหรออู้ นะฮะมันใช้ auto click เหมือนผมเลย มานะฮะสรุปสั้นๆนะเฮ้ยคนเขาตีบอสเหรอวะ อ๋อ มา ถ้ากินนะฮะถ้ากินศพนะขาเองทะลุแล้วว้าวสุดยอดนะฮะ สุดยอดเลยขาทะลุว้าวถ้ามันท่าเท่ น้อย ขออภัยด้วยนะท่านผู้ชม เอโต้อยากไฟอ่ะแต่เวลไม่ถึงอ่ะ ได้แต่ตี อย่างย่วงย่วงย่วงเอโต้วิขาไปกูแล้วได้ท่านผู้ชมถ้ามันจินตนาการที่ปัญญาอ่อนมาก นี่นะเอโต้ อู้เอโต้มีตัวผมเป็นโอ้โหปัญญาอ่อน อ่ะทำไมกวนๆอ่ะ เอโต้โยชิมุระนะได้อัปเกรดร่างแล้วเรียบร้อยนะฮะอัปเกรดร่างเรียบร้อยนะฮะสร้างเป็นร่างที่ปัญญาอ่อนมาก ก็สำหรับหางคาเนกิก็ถือว่าเป็นหางที่ดีนะถึงจะขายแค่500,000แล้วก็ฟาร์ม RC กันให้ฟาร์ม RC กันด้วยนะคะท่านผู้ชม ใส่โค้ดนะแล้วก็ฟาร์มฟาร์มฟาร์มนะ ใส่โค้ดฟาร์มใส่โค้ดฟาร์มทำอย่างเงี้ย เป็นหางที่ดีนะ PK เคนมันเนี่ย เท่โคตรผมแบบพอผมได้มาผมโคตรดีใจเลย
อ่ะแล้วดูสิ
ผมชอบท่าโอ้โห นึกว่าจะเป็นเหมือนเมื่อก่อน แต่แล้วแค่นี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสาวเดี๋ยวบ๊ายบายอย่า แป๊บนึง